ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของเย็นวันที่ 16 มกราคม 2565 นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้นะครับ ผมถ่ายเนินที่จะปลูกบ้านนะครับ ก็มีการขุดหลุมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ มีการขุดหลุมแล้วก็เทพื้นที่หลุมไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการเอาเสาตั้งนะครับ แล้วก็ทำโครงหลังคาไว้นะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ ก็ยังเหลือเสา ด้านหน้านะครับ ที่อีก 3 ต้นที่ยังไม่ตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่ากันศาสตร์หน้าบ้านนะครับ ก็กว้างก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ3 คูณ 6 เมตร นะครับ ก็จะมีนะครับห้องนอนก็จะอยู่ฝั่งทิศ เหนือนะครับ ก็จะกว้างประมาณสัก3 คูณ 3 เมตรนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่เห็นสายยางตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็คงทำไม่โตเท่าไหร่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็อาจจะประมาณสัก เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะครับ หลังจากห้องน้ำเสร็จนะครับ ก็จะน่าจะเป็นห้อง นะครับสำหรับ ทำกับข้าวทำอะไรนะครับ เป็นที่ล้างไม้ล้างมือ เล็กๆนะครับ ส่วน ห้องโถง หรือว่าที่เหลือจากการกั้นห้องนะครับ ผมก็จะปล่อยโล่งไว้เลยนะครับ ผมจะไม่กั้นเป็นห้องนะครับ ก็จะปล่อยโล่งกะว่าให้ลมโกรกนะครับ เวลาเข้านอนก็มีห้องเดียวก็พอนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าตอนเช้าก็น่าจะทำหลังคานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร เป็นระแนงที่เป็นโครงหลังคาสำหรับปูหลังคานะครับ ช่วงเช้าก็น่าจะเสร็จนะครับ เสร็จจากช่วงเช้าแล้ว ช่วงบ่ายก็น่าจะมุงหลังคาได้นะครับ ผมคงต้องสั่ง ให้พี่เขยสั่งหลังคานะครับ หลังคาสันไทยมานะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมก็คงกลับไปทำงาน ก็จะให้พี่เขยนะครับ สั่งแล้วก็ผมก็คงโอนตังให้ บริษัทที่จะมาส่งหลังคานะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะ เลยจากตัวบ้านประมาณ 90 เซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากทำหลังคาเสร็จนะครับ ก็คงต้องเทคานระหว่างเสา นะครับ ตัวนี้คงเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ผมว่าวันจันทร์วันอังคาร ก็น่าจะเสร็จนะครับ สำหรับ หลังคาแล้วก็ คานของเสานะครับ อาทิตย์หน้าก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะนะครับ ส่วนผมก็คงกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็น เช้าวันอาทิตย์นะครับ ถัดไป นะครับ ตรงนี้ก็คงปล่อยให้พี่เขย กับช่างนะครับ ทำต่อให้เสร็จนะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดต บ้านสวนของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ